อ่ะโอเค นี่ครับดูไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวของท้ายตัวใหม่ของ อาร์ CB 500F นะครับ กำลังสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายตัวพัน ซี บี อาร์ พันปี สองพันห้า นะครับผม จะเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับสำหรับท้ายรุ่นใหม่นะครับผม ก็จะมีไฟเบรกก็จะเห็นชัดนะครับในโชดกดไฟเบรกหน่อย อ่านี่ครับกดไฟเบรกเห็นชัด นะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่า ไฟฉุกเฉินนะครับเรียกไฟผ่าหมากนะครับผม ก็จะอยู่ในตัวนะครับ นี่ฮะเป็นแนวทางครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบตกแต่งแนวนี้ครับใส่ท้ายตัวนี้นะครับดูเหมือนยกสูงนะครับแต่จริงไม่ได้ยกนะครับเนื่องจากท้ายมันโล่งขึ้นนะครับ ช่วงล้อก็ยังเป็นล้อหน้าแบกเท่าเดิมครับยางเท่าเดิมนะครับแต่ดูอย่างนี้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับ รวมๆรถของพี่เขาแต่งได้สวยมากโทนนี้ ดุมากๆนะครับผม แต่งได้ลงตัวนะครับ มาด้วยชุดนะฮะกระจกปลายแฮนด์นะครับ ตัวนี้ครับสิ่งที่แต่งไปเพิ่มก็จะมีนะครับมีการล้มนะครับ การล้มตัวนี้แข็งแรงครับยึด ด้านข้างนะครับแล้วก็มีชุดตัวต่อบางโคลนหน้านะครับ กันน้ำดีดกันหินดีดเข้าหม้อน้ำแล้วก็ ตรงคอท่อนะ สังเกตคอท่อนะครับจะ สะอาดดูสวยงามมากนะครับ จัดเป็นว่ารถที่แต่งได้สวยมากฮะ ดูท่อซะก่อน นะครับ ท่อก็สวยนะครับเราลองฟังเสียงท่อกันดูนะครับ ครับ ว่ารอบเครื่องสักสามพันรอบเป็นยังไงเสียงแน่นมากครับไม่มีแตกครับ นะครับท่อ ครับชุดแต่งหนึ่งชุดก็คือ